ตรงนี้เป็นทางไปห้องน้ำครับ อ๋อ ตรงนี้ก็มี ครัวบ้านไร่ตัวนี้ครับผม โอ้เพิ่นปลูกบักมี่ บักมี่ดกครับผม ตรงนี้ก็สิเฮ็ดนา บักมี่ดกอีหลีครับผม อันนี้เฮ็ดสวนผสมน้ำบ่ครับผม เฮ็ดสวนผสมน้ำบ่ครับ
แม่นค่ะ
อ๋อ อันนั้น เป็น รีสอร์ทบ่ครับหรือหยัง ด้านนู้นครับหรือเป็น
ตอนนี้ร้านอาหารตอนนั้นบ้านพักค่ะ
อ๋อ ครบวงจรเลยนะครับ เพิ่นปลูก กะเพรา มะระขี้นก พื้นที่กว้างเข้าไปข้างในครับผม โอ้บักฮุง บักฮุงเลยบักใหญ่ครับผม โอ้บักฮุง มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับผม อันนี้เขาเอิ้นยี่หร่าบ่ครับหรือกะเพราหรือหยังครับ อ๋อยี่หร่านะครับ เพิ่นปลูกสวนผสมไว้ บักฮุ่งหลายต้นเลยครับผม มีแต่หน่วยดกๆ เพิ่นก็จะมีคลองไส้ไก่ครับเนี่ย เป็นคลอง ตรงนี้เป็น มะม่วงหาวมะนาวโห่ครับผม โอ้พื้นที่กว้างครับผม มะม่วงแบบนี้ครับ เพิ่นจะปลูกต้นยางนาครับผม ที่สังเกต จะเป็นอุโมงค์ต้นยางนา นี่เป็นลำไยครับผม ลำไยแบบทรงพุ่ม แบบบ่ให้ใหญ่ไป บ่ให้สูงครับผม ที่บ้านไร่ค้อวังนะครับผม ลึกเข้าไปข้างใน น่าจะมีการเอาดินมาถม น่าจะใส่ดินหลายครับเนี่ย ต้นยางครับผม ดีครับ เดี๋ยวต้องพาอ้าย <laughs> มาเบิ่งงานครับผม โคกหนองนาโมเดล ร่มรื่นครับผม เพิ่นจะปลูก บักมี่แซมครับ แซมต้น เนี่ยต้นบักมี่ครับผม ปลูกต้นบักมี่แซมต้นยางนา ตรงนี้น่าจะเป็น หนองครับ น่าจะลึกครับนี่ เพิ่นจะมีหนอง รอบๆครับผม สังเกตคลองไส้ไก่เพิ่นน้ำจะเต็มอยู่ตลอดแสดงว่าเพิ่น มีการสูบน้ำขึ้นมาครับผม เนี่ย ถ้าเป็นด้านนี้ คลองน้ำครับผม เบิ่งจากน้ำแล้วน่าจะลึกครับผมเนี่ย บ่แน่ใจว่าน้ำมาจากซี่หรือเปล่า น้ำถึงเหมือนน้ำไหลอยู่ตลอดครับ เนี่ยเพิ่นจะเฮ็ดคลองไส้ไก่ไว้รอบๆเลยครับผม ก็บ่เชิงไส้ไก่หรอกครับเพราะมันใหญ่ ตรงนี้เพิ่นก็จะมีนาครับ เอาไว้แต่เฮ็ดนา เป็น เอาไว้แต่เฮ็ดนานี่แปลงบ่ใหญ่ครับผมเนี่ย ประมาณส่ำนี่ นอกนั้นเพิ่นปลูกป่าครับ หลักๆคือ ยางนาครับผม ยางนาสลับกับบักมี่ครับผม ขนุน เป็น สวนในฝันเลยครับผมเนี่ย ด้านนี้ก็เป็นหนองครับผม โอ้ อ่อนซ่อนต้นยูคาครับผม ต้นแบบใหญ่เลยครับผม คุ้มเลยครับผม เกือบเฮาบ่มาครับผม เกือบขับรถผ่านแล้ว โอ้โหเพิ่นมีโรง สำหรับเฮ็ด อุปกรณ์ต่างๆ นี่เป็นหนองครับผม ขออนุญาตนะครับผม โอ้เพิ่นปลูกมังคุด มีมังคุดนำครับนี่ ฝั่งขวาเป็นมังคุด ฝั่งซ้ายเป็นหมกม่วง มีบ้านรับรอง อยู่บ่ไกลจากบ้านครับ ประมาณ20กว่าโล แต่ว่าบ่เคยเข้ามา FC ท่านใดเคยมาก็ สามารถบอกถึงบรรยากาศได้เด้อครับผม โอ้ร่มรื่นครับผมเนี่ย อยากเฮ็ดแบบนี้ครับผม เป็นทางย่างแล้วมีต้นไม้ สองข้างทางต้นยางนา เพิ่นขุดหนองใหญ่ครับผม พื้นที่ น่าจะเป็นร้อยๆร้อยๆไร่อะครับผม ก็ต้องขุดหนองประมาณ3ไร่ได้ เพื่อที่จะ เอาน้ำหมุนเวียนในพื้นที่ตรงนี้ครับผม มีบักพร้าวแซมนำครับผม ต้นบักพร้าว บักม่วงต้นเตี้ยๆแต่ว่าดกครับผม น่าจะเป็น มหาชนกครับเนี่ย ตรงนี้ก็เป็น ร้านอาหาร โซนห้องครัว นี่ครับวิว ถ้าช่วงหน้าฝนน่าจะเขียวครับผม สวยงาม ปลายฝนต้นหนาว ด้านพุ่นก็เป็นทุ่งนาครับผม ถ้าเขาเขียวนี่ก็สุดยอดครับผม ตรงนี้ก็เป็นโซนบ้านพักของเพิ่น ที่เราเห็นเป็นแนวต้นไม้นี่คือต้นยางนาครับผม ชอบมากครับผม อุโมงค์ต้นไม้ครับ บ่แน่ใจบักฮุ่งพันธุ์หยังครับนี่ มันคือก้านสีม่วงๆ เดี๋ยวสิไปขอสัมภาษณ์ ไอ้โทษครับผมขอถามหน่อยว่า
ได้ครับ
ไอ้เฮ็ดมาจักปีครับนี่
9 ปีครับ
เฮ็ดมา9 ปีแล้วพื้น
แต่ก่อนผมเรียนอยู่พูน สวนภายใน ตอนนั้นเฮ็ด เกษตรทฤษฎีใหม่ ตอนนี้เฮ็ดเกษตรพอเพียง
อ๋อนี่ โคกหนองนาวะ
ผมครับ
หมูครับหมูไล่ โอ้โห หมูนอน เอากระบะขึ้นทั้งโตครับผม ลูกหมูครับ เอาขึ้นไม่บ่ได้ เมื่อกี้ ไปถาม พ่อที่เราเฝ้าอยู่ที่แท้เพิ่นเป็นเสี่ยวกับพ่ออยู่บ้านครับผม ก็เลยคุยกับเพิ่นดน เป็นครูเกษียณ โอ้นกกระจอกเทศ สองตัวครับ พุ่นกับหมูนอนอยู่ ด้านฝั่งตรงข้ามก็เป็นของเพิ่นครับผม เจ้าของเพิ่นอีหลีเพิ่นอยู่กรุงเทพครับผมเป็น อ้าย เดี๋ยวเราจะกลับทางนี้ครับผม เข้าไปบ้านติ้ว ฝั่งตรงข้ามเพิ่นเลี้ยง ชื่อควายครับ โอ้ ว่าไงเพื่อน เป็นจั่งใดฮ้อนบ่ มีควายดอนนำครับผม อุ้ยเป็นจั่งใด อากาศร้อนบ่ มื้อนี้ กินหญ้าอิ่มอยู่บ่ ร้อนเนาะ ฝนก็บ่ตก ร้อนบ่ บ่ได้ออกไปไสวะ <laughs> เอาเว้าครับไอ้ทุยครับไอ้ทุย ตรงนี้เป็นหมากบวบ ว่ายเหรอครับผม โอ้บรรยากาศดีครับ โอ้ตรงนี้มันก็เป็นคลอง เป็นสะพานคลองธรรมชาติ ตรงนี้เป็น อุโมงค์บวบ เค้กบ้านไร่ โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านครับผม